สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวงวดวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรสี่ตัวนะคะ สี่ตัวตรงปักหลักเรียบร้อย สถิติย้อนหลังทั้งหมด สาม งวดนะคะ สูตรที่นำมาใช้ในรอบนี้จะเป็นสูตรหลักพันนะคะ บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยห้านะคะ สูตรที่สอง หลักหมื่นคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วยและบวกด้วยหก สูตรที่สามหลักหมื่นคูณด้วยสี่ บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยหก และบวกด้วยหนึ่ง สูตรที่สี่นะคะ หลักพันคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสอง และบวกด้วยแปด คงที่ เริ่มคำนวณนะคะ ตั้งแต่สูตร อ่า ตั้งแต่งวดแรกเลย คือวันที่ สิบห้า เดือนตุลานะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดวันที่ สิบห้า เลยงวดแรกนะคะ มาดูกันที่สูตรแรกนะคะ สูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งหลักพันนะคะ ตัวแรกหลักพันก่อนเลย หลักพันก็คือเลขสอง ใส่สองเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย บวกด้วยหลักสิบนะคะ หลักสิบคูณด้วยสาม หลักสิบเป็นหก หก สาม สิบแปด บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลขแปด บวกด้วยห้าคงที่ แปดบวกสองเป็นสิบได้ศูนย์ แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองหลักหมื่นคูณด้วยสาม สี่ สาม สิบสอง บวกด้วยหลักร้อยเป็นสอง หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็นแปด และบวกด้วยหกคงที่ แปดบวกสองเป็นสิบได้ศูนย์ สองบวกหกเท่ากับแปด ต่อมาสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สามหลักหมื่นคูณด้วยสี่ หลักหมื่นก็คือสี่ สี่ สี่ สิบหก ได้หกนะคะ บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง สองคูณสองได้สี่ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยหก แปด หก สี่สิบแปด บวกหนึ่งคงที่ หกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า สูตรที่สี่นะคะ สูตรที่สี่หลักพันคูณด้วยสอง สองคูณสองได้สี่ บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสอง หก สอง สิบสอง หลักหน่วยคูณด้วยสอง แปด สอง สิบหก และบวกด้วยแปดคงที่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกแปดเป็นสิบได้ศูนย์ วันที่สิบห้าตัวเลขนะคะ คำนวณเป็นสามแปดเก้าศูนย์นะคะ ตัวนี้วันที่สิบเก้าเดือนตุลาตัวเลขที่ออกก็คือสามแปดศูนย์เก้านะคะก็คือสี่ตัวมาครบ แต่จะสลับตำแหน่งเนาะ ต่อมาวันที่สิบเก้านะคะ งวดที่สองวันที่สิบเก้า สูตรแรกหลักพันก็คือเลขสาม บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสามหลักสิบเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ หลักหน่วยก็คือเลขเก้า และบวกด้วยห้าคงที่ เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองหลักหมื่นคูณด้วยสามหลักหมื่นเป็นเก้า เก้าสามยี่สิบเจ็ด บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลขแปด หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็นเก้าและบวกด้วยหกคงที่ เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ สี่บวกหกเท่ากับสิบได้ศูนย์ ต่อมาสูตรที่สามหลักหมื่นคูณด้วยสี่หลักหมื่นเป็นเก้า เก้าสี่สามสิบหก บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง สามสองหก หลักหน่วยคูณด้วยหก เก้าหกห้าสิบสี่ บวกหนึ่งคงที่ หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกสี่เป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด ต่อมาสูตรที่สี่นะคะ สูตรที่สี่หลักพันคูณด้วยสอง สามสองหก บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสอง หลักสิบเป็นศูนย์ คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด และแปดคงที่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกหกเท่ากับสิบสอง วันที่สิบเก้านะคะ ตัวเลขคำนวณออกมาเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนตุลา ผลที่ออกสี่ตัวนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดสองศูนย์เจ็ดนะคะ สี่ตัวมาครบนะ งวดต่อมางวดที่สามวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดเดือนตุลา สูตรแรกหลักพันก็คือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม หลักสิบเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลขเจ็ด และห้าคงที่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า สูตรที่สอง หลักหมื่นคูณด้วยสาม แปดสามยี่สิบ สี่ บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข สองนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยเป็น เจ็ด และบวกด้วยหกคงที่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า สูตรที่สาม หลักหมื่นคูณด้วยสี่นะคะ หลักหมื่นเป็นแปด แปดสี่ สามสิบสอง บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง เจ็ดสอง สิบสี่ หลักหน่วยคูณด้วยหก หลักหน่วยเป็นเจ็ด เจ็ดหก สี่สิบสอง บวกหนึ่งคงที่ สี่หก แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า ต่อมาสูตรที่สี่นะคะ หลักพันคูณด้วยสอง เจ็ดสอง สิบสี่ บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสอง หลักสิบเป็นศูนย์ หลักหน่วยคูณด้วยสอง เจ็ดสอง สิบสี่ และบวกด้วยแปดคงที่ สี่สองแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก ตัวเลขวันที่ยี่สิบเอ็ดคำนวณได้นะคะ เก้า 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 หก นะคะ วันที่ยี่สิบสองผลที่ออกก็คือ เก้า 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 หก นั่นเองเนาะ เดี๋ยวมาต่อกันงวดปัจจุบันนะคะ วันที่ยี่สิบสองคำนวณวันที่ยี่สิบหกนะ วันที่ยี่สิบสองตัวสูตรแรกนะคะ หลักพันก็คือเลขเก้า บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม หลักสิบเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลขหก และบวกด้วยห้าคงที่ หกบวกเจ็ดเป็นสิบหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกห้าเท่ากับ เจ็ด สูตรที่สองต่อมาหลักหมื่นคูณด้วยสาม หลักหมื่นเป็นเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยนะ หลักร้อยก็คือเก้า หลักหน่วยเป็นหก และบวกด้วยหกคงที่ หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสิบ อ่า เป็นสามนะ สามบวกเก้าเท่ากับ สิบสอง สูตรที่สาม หลักหมื่นคูณด้วยสี่ เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง เก้าสอง สิบแปด บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยหก หกหก สามสิบหก บวกหนึ่งคงที่ แปดสอง สิบหกนะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสิบสาม ใช้ตัวหลังก็คือเลขสาม ต่อมาสูตรที่สี่หลักพันคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด เหมือนเดิม บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสอง หก สอง สิบสอง บวกแปดคงที่ แปด สาม ยี่สิบสี่ สี่บวกสองเท่ากับ หก ในรอบวันที่ยี่สิบหกนะคะนำ วันที่ยี่สิบหกวันจันทร์รอบวันจันทร์นะสี่ตัวตรงนะคะที่คำนวณได้ รอบนี้คำนวณได้นะคะ เจ็ด สอง สาม หกนะคะสี่ตัวปักหลักให้เรียบร้อยสามตัว สามตัวและสองตัวของสูตรนี้นะคะก็จะได้จะแบ่งได้เป็น เจ็ด สอง สามนะคะ เจ็ด สอง หก สอง สาม หก แล้วก็เจ็ด สาม หก สำหรับสามตัวนะคะส่วนสองตัว สองตัวก็จะได้เป็น เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หกนะคะ สอง สาม สอง หก และสาม หก สี่ตัวสามตัวนะคะแบ่งออกมาเป็นสามตัวและสองตัวนะคะได้ครบเรียบร้อยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณมีผิดมีถูกต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดี ยังไงก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ